สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ หรือ UNPKFC ได้จัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อฉลองความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม การเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ของเหล่าสตรีจากทั่วโลก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา หรืออาชีพ และเป็นวันที่แสดงออกซึ่งความร่วมมือกัน เพื่อเดินทางไปสู่ความเสมอภาคทางเพศ อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันในสังคม ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อ ห้า ขององค์การสหประชาชาติ นำโดย ดอกเตอร์อภินิตาชัยชนะ ประธานองค์กรสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ หรือ UNPKFC
กิจกรรมวันนี้นะคะก็ รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกเป็นปิติค่ะที่ได้เห็นทุกคนมีความสุข เพราะว่าบุคคลเหล่านี้เขา deserve นะคะเขาเหมาะสมกับความสุขความสมหวัง เพราะว่าเขาเป็นเพศสตรี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ยังมีศาสนาสัมพันธ์ทุกศาสนาที่เป็นด้านสตรีด้วยนะคะ หลายๆส่วนนะคะที่เราช่วยเหลือในเรื่องของความเท่าเทียมด้วยนะคะและรณรงค์ด้านความ การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ วันนี้นะคะได้เห็นทุกท่าน ที่ทางองค์กร UNPKFC United Peacekeeper Federal Council นะคะได้คัดเลือกทุกๆท่านผู้ทรงเกียรติมา แต่ละท่านนะคะก็เป็นผู้รักษาสันติภาพจากสหประชาชาติในต่างประเทศ หลายๆที่ แล้วก็ ยังจะมีในส่วนของท่านภิกขุนีนะคะ Sister บามากุมารี ศาสนาพุทธ คริสต์คริสเตียนมาครบเลยวันนี้นะคะ เราได้เห็นการทำงานนะคะของบุคคลที่อยู่ในมือมุมอับ
ขอขอบคุณคุณอภินิตาชัยชนะที่เห็นความสำคัญของงานของเรา
มุมมืด ที่เป็นบุคคล ที่ทำงาน
และ เลือกเราเป็นเป็นตัวแทนได้รับรางวัลนี้
เพื่อ สังคมอย่างแท้จริง อยากให้รณรงค์ให้สื่อมวลชน
ขอบคุณค่ะ
ได้ทำข่าวพวกเขาแล้วก็ช่วยสนับสนุน พวกเขาให้มีที่ยืนที่ดีที่ถูกต้องและสว่างในสังคมค่ะ เกณฑ์ในการตัดสินนะคะก็เป็นสตรีที่มีบทบาทและมีผลงานชัดเจนที่จับต้องได้ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ได้ทำงานร่วมกับ UNPKFC มายาวนานนะคะ มันมีทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็ภาคีเครือข่าย ซึ่งร่วมกับเรากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์กร นะคะที่ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็บุคคลก็อย่างเช่น เรียกอาจารย์มุ้ยนะคะ อาจารย์มุ้ยก็เป็นบุคคลระดับประเทศนะคะ และเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียง เป็นบุคคลที่ ต่างประเทศยอมรับด้วยนะคะ เป็นหญิงเก่งชั้นนำนะคะ แต่ละท่านนี่ก็เป็น Head Commander ในแต่ละประเทศ ซึ่งทำงานรักษาสันติภาพ เป็นผู้หญิงที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่อับที่สื่อไม่เห็น สื่อเข้าไม่ถึง นะคะ อย่างเช่นบุคคลที่ไปรักษาสันติภาพแต่ละประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ หรือว่า
Mister Taiwan is the president of Thai ASEAN Cultural Preservation Organization.
สตรี นะคะที่ทำงานในพื้นที่อับอย่างเช่น ซิสเตอร์ก็ทำงานในเรื่องของ การต่อต้านการค้ามนุษย์ด้วย
Next, Miss Nusaba Laochai.
นะคะ แต่ละท่านเนี่ยที่รับรางวัลนะคะ
Please come forward.
สามารถไป search ชื่อและประวัติได้เลยว่าทุกคนทำเพื่อสังคมอย่างแท้จริง
อันนี้เรามีคนที่มอบเองรับเอง
อยากให้สื่อมวลชนนะคะ
ก็ได้ก็ได้นะคะ
ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเหล่านี้นะคะ
สุภาพสตรีทำได้ทุกอย่าง
สตรีที่ ที่ไม่ได้รับ ความสนใจมากนัก แต่เขาทำงานอย่างหนัก เพื่อพวกเราทุกคน เพื่อเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของพวกเราตลอดไป นะคะ วันนี้ก็ขอ ขอแสดงความยินดีกับบุคคลนะคะ ทั้งหญิงและชาย จริงๆแล้ว International Women's Day เนี่ยชื่อเป็นผู้หญิง แต่วันนี้เรามีผู้ชายด้วย เพราะว่าการทำงานเพื่อสันติภาพอย่างแท้จริง
ขอบคุณค่ะ Miz Nusaba is the co-founder and marketing director of
นะคะเพื่อการ สร้างสันติภาพสู่ สันติสุข นะคะ
Triptitude Travel Company Limited and a professional event and travel management.
เราเนี่ย ไม่ ได้ ไม่ได้ เลือกเพศนะคะ เราเลือกผลงาน เราเลือก
Miss Samang Suwanmala,
การทำงาน เพราะส่วนใหญ่ก็ทำงานเพื่อเยาวชน
Missus Global Ecotourism twenty twenty.
ทำงานเพื่อสังคม ทำงานเพื่อชุมชน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเซาท์ซูดาน
Once again,
ดาฟู
she traveled very far from New Zealand, so
ปากีสถาน เป็น Royal Thai Army ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังนอกจาก Royal Thai Army ยัง
we meet her many times.
เป็น Police Thai Army อีกนะคะ ในแต่ละท่านนะคะ
The representative of
สวยสวย สวยเก่ง และบุคลิกดี นอกจากนี้นะคะ เขาอยู่ในพื้นที่อับเขามีภาวะในการเป็นผู้นำถ้าทุกท่านได้เห็นว่า
ใช้งานท่านหนัก ก็ไกล
วันนี้จริง ๆ แล้วเราคิด ว่า
Promise you this the last one.
จะมีแต่ผู้รับรางวัลเท่านั้นแต่เราไม่คิดว่าแต่ละคนเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะอันนี้เป็นรางวัลมาจากของนางงาม
ทุกท่านดูนะคะรอบข้างเนี่ยเป็นผู้ติดตามนะคะ
ท่องเที่ยวนะคะ
ไม่ใช่ผู้รับรางวัลเพราะว่าบุคคลแต่ละคนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาค่ะเป็นหัวหน้าสมาคมภาคคนอีสานนะคะ
เป็นที่รัก ของชุมชน
ที่ ฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็นคนที่จะส่งสินค้า
ของในสถานที่นั้นๆที่เขาได้รับการยอมรับ
เข้า
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะวันนี้ปลาบปลื้มใจ
เข้าไปในสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นำเม็ดเงินมาสู่ประเทศไทยค่ะ
ที่ได้เห็น บุคคลที่เขา
น้องก็เป็นหัวหน้าสมาคมแล้วก็
เหมาะสมคู่ควร
กำลังประสานงานเรื่องการศึกษา
และเป็นคนที่ นอกจากจะมีชื่อเสียงแล้วนะคะ
นักศึกษาผู้ใหญ่โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่
ยังเป็นบุคคล
ไป ที่วัดไทยที่
ที่เป็นที่รัก
ที่ลอสที่ลอสแอนเจลิสค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ของสังคม สันติภาพแห่งสันติสุข
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไม่มีความรักนะคะ
ลำดับต่อไปค่ะ Miss Amararak
โลกเรารวมตัวกันไม่ได้ ถ้าสตรีรวมกันแค่สตรี
Manamuti
เรา ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนา
Please proceed to the stage. She's the Deputy President of Sai Noi Sub-District Administrative Organization.
ให้สตรีเนี่ ย อยู่กันอย่างเดียวเพื่อความยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ชายต้องมาช่วยด้วย เยาวชนต้องมาช่วยเพศหญิงเพศชาย ถ้าเราตัดเรื่องเพศไปเรามองว่าความดีไม่มีเพศนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างหมด เปลี่ยนหมด แต่วันนี้นะคะ ทุกคนทำความดีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เราจะมีการบริจาคอย่างเช่นได้มีการคุยกับกลุ่มแม่ชี กลุ่มซิสเตอร์หลาย ๆ กลุ่มค่ะ เราจะมีการรวมตัวกันช่วยกันแบบว่า ช่วยกัน support นะคะ บุคคลที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเราไม่ได้เราจะไม่บริจาคคนรวยนะคะ เราจะบริจาคคนที่ ป่วย ส่วนตัวแล้ว นะคะ รู้สึกว่าการให้รถเข็นเนี่ยเหมือนเป็นการให้ชีวิตใหม่ เหมือนเป็นการให้เพื่อนแท้กับคนที่รู้สึกว่าขยับเขยื้อนตัวไม่ได้นะคะ วันนี้เราคิดว่าโครงการนี้ควร ควรจะเป็นโครงการที่เป็นตัวอย่างและการช่วยเหลือบุคคลที่ยากไร้ นอกจากจะมีรถเข็นแล้วยังมีน้ำดื่ม ซึ่งเราเป็น partnership กับทางยูเนสโกด้วยนะคะ น้ำดื่มของเราก็คือคอนเซปต์ของเราคือ Clean Water for All ฟรีน้ำดื่มนะคะ ไม่มีจำหน่าย ค่ะ เราทำมานานแล้วลองสามารถเข้าไปดูเพจลอง search ได้นะคะ ค่ะเรารณรงค์ด้านเกี่ยวกับสุขอนามัยด้านน้ำดื่มด้วย แล้วเราก็ไปเก็บขยะกันทีเป็นพันคนกิจกรรมเราเยอะมากเยาวชนอะไรเงี้ยค่ะ
ของพวกเราในห้องนะคะแต่ว่าเป็น